สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเม้ามันคันปากนะคะ อยู่กับพี่เต๋าทีพูนะคะ ช่วงแรกช่วงนี้นี่เลยนะคะอาริเทียลิปมันเสริมสิริมงคลนะคะ ปลุกเสกไม่ใช่ลิปธรรมดา เป็นลิปผ่านการมูผ่านการปลุกเสกมาแล้วนะคะดำตัดทอง luxury แต่ราคาไม่ได้แรงนะคะ วันนี้มาโปรพร้อม 1 แถม 1 นะ วันนี้โปร 1 แถม 1 นะคะ เสริมอะไรบ้างเสริมเสน่ห์ในการพูดคุย ในการเจรจาการงานการเงินให้ลุล่วงนะคะปลุกเสกโดยท่านเจ้าคุณสุรศักดิ์วัดประดู่อัมพวานะคะเนื้อลิปทำมาจากธรรมชาตินะคะ มีสารสกัดหลักๆ ก็คือไข่ผึ้งธรรมชาติช่วยฟื้นฟู ลดการสูญเสียน้ำ shea butter นะคะทำให้ริมฝีปากที่แตกแห้งเนี่ย <coughs> ชุ่มชื่นนะคะน้ำมันมะกอกนะคะน้ำมันมะกอกช่วยทำให้ปากริมฝีปากของเราแข็งแรง ใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิง และที่สำคัญเนี่ยนะคะมีกลิ่น หอมๆของกุหลาบด้วยนะคะ วันนี้โปร 1 แถม 1 โปร 1 แถม 1 เท่านั้นนะคะ ราคาพิเศษเลย 1 แถม 1 แล้วถ้าเกิดใครซื้อวันนี้เนี่ย เรามอบให้ด้วยสวยมาก luxury มากเวลาแม่ตือออกมาทาเสร็จปั๊บฉันนึกว่าแบรนด์เนมราคาแพงนะคะ นี่เลยนะครับ เป็นไพ่เป็นการ์ดยันนะคะ อภิมหาเศรษฐีร่ำรวยตลอดชีวิตนะคะ อธิษฐานขอสิ่งไหนก็จะได้สิ่งนั้นนะคะปลุกเสกโดยท่านเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรนะฮะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสั่งซื้อได้เลยที่เบอร์เดิมเลย 090-254-5319 090-254-5319 หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นด้านล่าง และจำไว้เลยนะคะว่าอาริเทีย ลิปมันเสริมสิริมงคลขออะไรได้อย่างนั้นนะคุณผู้ชมนะคะ อ่ะเมื่อวานนี้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวพร้อมทีมทนายดิฉันก็สนิทกันนะคะ น้องเฟิร์นนะคะ ไม่ใช่น้องเฟิร์น28 นะ น้องเฟิร์นนี่ก็คือน้องเฟิร์นที่เป็นทนายของใบเตยนะคะ ใบเตยอาร์สยามนะคะ ขอภาพขึ้นเลยค่ะนะคะ แจ้งความล่ามือดีใช้รูปโปรโมทเว็บพนันนะคะ โดนกันเยอะค่ะ คนในวงการบันเทิงไม่ต้องแต่ใบเตยนะคะ โดนกันเยอะเลยนะคะ ไม่ใช่แต่ใบเตยคนเดียวคนดัง ๆ โดนกันหมดเลยนะคะ ถูกเว็บพนัน <coughs> ขออภัยค่ะถูกเว็บพนันออนไลน์ นำรูปไปแอบอ้างโปรโมทนะคะ จนทนไม่ไหวสำหรับใบเตยอาร์สยาม ตอนนี้ก็อยู่อาสยามแล้วเนาะโดยนะคะวันนี้เจ้าตัวได้เดินทางมาพร้อมทนายความส่วนตัวชื่อน้องเฟิร์นนะคะเฟิร์น 28 นะคะ เจ้าหน้าที่ก็เพิ่มการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของเว็บพนันออนไลน์ ที่นำรูปไปแอบอ้างโปรโมทนะคะ ที่ศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะนะคะ โดยใบเตยก็กล่าวว่าการตัดสินใจเข้าแจ้งความในครั้งนี้ เพราะมีแฟนคลับเข้ามาแจ้งเยอะว่าเจอ Facebook ปลอม มีบางคนเนี่ยเขาหลงเข้าไปเล่น และก็มีผู้เสียหายเข้าไปหลงเชื่อ นะคะกับเว็บพนันดังกล่าวทั้งนี้ได้พบข้อมูลนะคะจากอินสตาแกรมของฟิล์มรัฐภูมิจึงปรึกษาว่าจะเข้าไปแจ้งความร้องทุกข์ได้อย่างไรบ้างจึงเป็นที่มาของการเข้าแจ้งความดำเนินคดีพร้อมยืนยันไม่มีพฤติกรรมหลอกลวงหรือเกี่ยวข้องกับเว็บพนันดังกล่าวนะคุณผู้ชมนะคะเขาบอกตัวเองเนี่ยนะคะก็ได้รับความเสียหายที่แฟนคลับหรือคนรอบตัวเนี่ยเขาเข้าใจผิดหลงผิดคิดว่าเป็นเรานะคะทุกคนอย่าเขาบอกว่าทุกอย่างมันปลอมทั้งหมดนะคะมีคนหลงเชื่อนะคะเข้าไปเล่นจริงๆเยอะมากๆค่ะยังไงก็ฝากเตือนด้วยนะคะทุกเพจนะคะถ้าไม่ใช่เพจที่มีอะไรนะติ๊กฟ้าเหรอ ที่มีติ๊กฟ้าเดี๋ยวใบเตยจะไปทำเมตอะไรนะเมตาเหรอ verify เหรอ แล้วก็อย่าหลงเชื่อนะคะ นะคะเป็นการโฆษณาชวนเชื่อเขาไม่ได้โดนกันเยอะคนในวงการบันเทิงโดนกันเยอะนะคะไม่จากใบเตยคนเดียวนะวันก่อนคุณแม่ดิฉันก็โดน พี่เอสุภชัยก็โดนตัดต่อหน้าพี่เอหมดเลยแล้วก็ใช้มือใครก็ไม่รู้ แล้วก็ใช้รูปอ้ำพัชราภาแล้วก็ใช้พาดหัวข่าวแรงมากแล้วก็แบบชวนพี่เอบอกไม่ใช่พี่เอก็ไม่รู้เรื่องแกก็ไปแจ้งความดำเนินคดีนะคะโดนกันหมดค่ะตอนนี้มันตัดต่อเฉพาะหน้าคนดัง คนดังๆมันตัดต่อหมดเลยแล้วก็มันใส่มือใครก็ไม่รู้ถือเป็นถือโทรศัพท์มือถืออะไรเข้าใจปะ ถือโทรศัพท์มือถือแต่ไม่ใช่มือคนนั้นน่ะ ไม่ใช่มือคนนั้นน่ะแล้วเอาหน้าเขาอะไปใส่แต่เอามือคนอื่นใส่แทนแล้วบอกเนี่ยเล่นอันนี้นะเนี่ยเล่นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ นี่ก็ยังโดนเลย ในไอจีอะรัน โอ้มาให้เล่นพนันออนไลน์ไม่เล่นนะคะออนไลน์นะคะไม่เล่นนะคะออนไลน์เพราะว่าออนไลน์นี่รู้จักน้องที่เขาทำออนไลน์เขาบอกแม่อย่าไปเล่นนะมันโกงแรกๆมันก็ให้อยู่ดีหรอกแต่พอตอนหลังๆมันก็แดกค่ะแม่ขา อันนี้เรื่องจริงนะใครหลายคนที่พี่เต๋ารู้จักหลายคนนะที่ชอบเล่นออนไลน์กันนะพี่เต๋าบอกเลยแรกๆมันก็ให้นะคะพอหลังๆมันก็แดกนะคะตอนหลังๆก็เขมือบแดกเลยนะคะหมดตัวกันไปแล้วต่อนักแล้วค่ะนะคะ อันนี้ใบเตยเขาก็ไปแจ้งความที่ศูนย์ราชการเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมขานะคะไปกับทนายความส่วนตัวน้องเฟิร์น28นะคะ มากันต่อเลยนะคะเป็นเรื่องราวไม่จบไม่สิ้นกันเลยนะคุณผู้ชมนะคะแล้วก็ยังปะทุดุเดือดกันขึ้นมาตลอดเวลาเลยนะคะสำหรับกรณีของน้องไนท์ใช่ไหม น้องไนท์นะคะกับพี่หนุ่มกรรชัยแล้วก็แพรรี่ไพรวัลย์นะคะแล้วก็มีทนายความชื่อดังหลายคนนะคะหนึ่งในนั้นก็มีทนายความธรรมราชด้วยเช่นเดียวกันนะคะล่าสุดนะคะทนายความชื่อดังทนายความธรรมราชนะคะร้องอ้างสื่อบิดเบือนข่าวน้องไนท์นะคะนี่นะคะเขาไปร้องนายกรัฐมนตรีด้วยใช่ไหมลัน นะคะ นายธรรมราชนะคะทนายความครอบครัวของเด็กชายที่ถูกผู้สนับสนุนเรียกร้องว่าอาจารย์น้องไนท์เนี่ยนะคะเดินทางเข้ายื่นหนังสือนะคะร้องเรียนต่อนายเศรษฐาทวีสินนะคะนายกรัฐมนตรีผ่านศูนย์นะคะรับเรื่องราวร้องทุกข์ทำเนียบรัฐบาลในกรณีที่มีสื่อสารมวลชนได้เผยแพร่ภาพนะคะของน้องไน นะคะและนำไปเสนอเนื้อหาอันเป็นเท็จนะคะเขาก็จะเล่นแต่เรื่องนี้เรื่องเนื้อหาเป็นเท็จนะคะทนายธรรมราชนี่ผมยาวแล้วดูดีขึ้นนะล่าสุดนะคะทนายธรรมราชก็กล่าวว่าการที่มายื่นหนังสือในวันนี้เนี่ยเพราะมีสื่อบางสำนักบางสถานีโทรทัศน์และก็สื่อออนไลน์นำเสนอข่าวบิดเบือนในเรื่องของพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะการอ้างว่าอาจารย์น้องไนท์เป็นพระพุทธเจ้าซึ่งไม่เป็นความจริงนะคะที่บอกว่าเป็นพระพุทธเจ้า มาเกิดเนี่ยนะคะโดยเจ้าตัวเนี่ยก็ได้ไปประสานงานไปยังสำนักข่าวสำนักหนึ่งที่มีการนำเสนอข่าวออกรายการสดแบบโต้เถียง รายการใครอยากออกแบบโต้เถียง <laughs> รายการเกี่ยว รายการใครออกแบบโต้เถียงมีรายการเดียวออกแบบโต้เถียงนะคะเพื่อให้ลบคลิปนะคะที่มันมีภาพแคปชั่นขึ้นข้างล่างว่าพระพุทธเจ้าแต่ปรากฏว่าปัจจุบันก็ยังไม่ลบคลิปดังกล่าวคลิปนั้นคนดูเป็นล้าน คนดูเป็นล้านนะคะ ส่วนประเด็นที่มีการพาดพิงต่อว่าถ้อยคำที่ไม่เหมาะสมมองว่าสาเหตุมาจากสำนักข่าวรายการหนึ่งมีการเผยแพร่ข้อมูลที่เป็นเท็จก่อนจึงมีการใช้คำพูดในลักษณะเตือนสติเท่านั้น ในขณะที่คำพูดที่มีลักษณะเหมือนการเหยียดเพศนั้นมองว่าเป็นคำพูดที่เตือนสติให้สำนึกและพูดถึงคนเพียงบุคคลเดียวไม่ได้เหยียดนะคะโดยรวมเพราะบางคนจบถึงปริญญา9ก็ยังทำตัวไม่เหมาะสมอันนี้ถึงใครอ่ะ พอรอเหรอ <laughs> อ๋อธรรมราชกับ ทะเลาะกันบ่อยจังเลยอ่ะบางทีฟังดูก็สนุกนะคลิปใน YouTube นี่ดูสนุกนะคู่นี้ทะเลาะกันนะมันมากแต่บางทีก็เครียดแทนนะพี่เต๋าบอกก่อนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูที่พฤติกรรมด้วยส่วนที่มีเพจดังกล่าวออกมาโพสต์รูปภาพหนึ่งในแอดมินนะคะที่ใส่ชุดว่ายน้ำมาถ่ายแบบจนทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่เหมาะสมนายธรรมราชนะคะชี้แจงแบ่งออกเป็น2ประเด็นดังกล่าวว่ากรณีล่าสุดเนี่ยแอดมิน คนดังกล่าวเนี่ยเคยถ่ายแบบในลักษณะดังกล่าวจริง <coughs> อุ้ย อุ้ยอุ้ยนะคะตั้งแต่ปี 62 นะคะแต่ปัจจุบันเลิกถ่ายเลิกกระทำไปแล้วจึงมาทำงานเป็นแอดมินของเพจนิรมิตเทวาจุตินะคะ มึงเชื่อปะลันเมื่อก่อนกูอ่านไม่ถูกนะนิรมิตเทวาจุติกูนั่งฟังทุกวันจนกูพูดถูกอ่ะมึงคิดดูสิ กูนั่งฟังใน YouTube ทุกวันจนกูพูดถูกอ่ะไม่มีสะดุดเลยเพจนิรมิตเทวาจุติเห็นไหมกูพูดถูกอ่ะถ้ากูอ่านครั้งแรกกูจะอ่านผิดมึงเชื่อป่ะนะคะ ภายหลังให้สัมภาษณ์ได้มีตัวแทนจากสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีลงมารับหนังสือนั่นเองนะคุณผู้ชมขานะคะโอ้โหตีกันมันมากคู่นี้นะคะ ตีกันมันตีกันสุดตีกันแบบว่าสู้ตายฝั่งนั้นก็สู้ตายฝั่งนี้ก็สู้ตายใครจะอยู่ใครจะไปกูก็ไม่รู้นะคะแต่ที่แน่ๆเนี่ยโอ๊ยล่าสุดนะเธอนะทำคลิปอะไรมานะรันใช่ป่ะให้ดอกไม้สีเหลือง แพรรี่ก็ออกมาบอกอ้าวแล้วทำไมให้ดอกไม้สีเหลือง ใช่ไหม เห็นไหมล่ะสู้ตายกันจริงๆคุณผู้ชมขานะคะแล้วไม่รู้ว่าเรื่องราวเดี๋ยวมันจะจบลงยังไงนะคุณผู้ชมนะคะสำนักพุทธอยู่ไหนถึงหรือยัง ยังไม่ถึงเพราะว่าคุณแม่บอกว่า มาทำธุระใช่ไหมคุณแม่กับน้องไนท์มาทำธุระอยู่ สู้ตายกันจริงๆเลยอ่ะโอ้โห เขาเรียกว่ามวยถูกคู่นะ มวยถูกคู่นะคู่เนี้ย มวยถูกคู่บางคนก็ไปเข้าข้างบอกว่า รังแกเด็กบางคนก็บอกว่าเด็กไม่มีสัมมาคารวะโอ้ยฟันกันทั้งแฟนคลับ FC ก็ทะเลาะกันตีกันโอ้ยเมื่อไหร่มันจะหยุดสักทีนะคุณผู้ชมขาจากบางรายการยอดวิวเป็นแสนๆนะรานตอนนำเสนอแรกๆอ่ะทุกวันนี้ยอดวิวเหลือหมื่นแล้วนะ คนเริ่มเบื่อแล้วนะคะก็รอติดตามมาต่อไปนะว่าบทสรุปจะเป็นยังไงนะคุณผู้ชมขาใครอยู่ฝั่งไหนก็ให้กำลังใจไปแล้วกันอย่าไปเม้นอย่าไปอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ บางคนไปเม้นแรงอ่ะ บางคนไปเม้นแรงนะ อะไรนะ เอาอินเหรอไปเม้นแรงบอกว่าลูกศิษย์เรียกอาจารย์แต่โรงพยาบาลเรียกผู้ป่วย <laughs> ไปเม้นกัน กูก็นั่งได้ศัพท์ใหม่ๆแสลงใหม่ๆขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยอ่ะนะคะใจเย็นๆค่อยๆคุยกันค่อยๆคุยกันนะคะเพราะว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะมันก็เกิดจากความเชื่อความศรัทธาเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ทุกคนมันมีเหตุผลทางนั้นก็มีเหตุผลของตัวเองทางนี้ก็มีเหตุผลที่หนักแน่นของตัวเองอู้ตายแล้วตีกันโอ้ยแล้วเวลาขึ้นศาลโอ้ยไม่ปวดหัวศาลท่านไม่ปวดหัวตายเหรอนะ ลานเชื่อไหมถ้าขึ้นศาลนี่ปวดหัวเลยนะ โอ้โห นะคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะมาทางสายกลางของเราดีกว่านะคะอารีเทียลิปมันเสริมสิริมงคลดีกว่าคุณผู้ชมนะคะทาลิปอันนี้แล้วแล้วก็อธิษฐานเวลาทาก็อธิษฐานการเงินการงานขอให้ขายที่ดินได้ขอให้ขายที่ดินได้ขอให้ขายที่ดินได้มันจะได้ตามปากที่เราพูดนะคะนั่นก็คืออารีเทียลิปมันเสริมสิริมงคลปลุกเสกโดยท่านเจ้าคุณสุรศักดิ์นะคะวัดประดู่อัมพวาเราปลุกเสกไม่ได้เยอะนะเราปลุกเสกน้อยเราปลุกเสกน้อยเนื้อลิปหอมกลิ่นกุหลาบมากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยขอกันได้มานักต่อนักใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยนะพี่เต๋าบอกก่อนเพราะผู้ชายเขาต้องทาลิปมันเหมือนกันนะคะคนเป็นดาราชงดาราชายก็ต้องทาลิปมันนะคะ ไข่ผึ้งธรรมชาติช่วยเคลือบผิวนะคะลดการสูญเสียน้ำ shea butter ฟื้นฟูริมฝีปากแห้งแตกชุ่มชื่นนะคะ น้ำมันมะกอกทำให้ริมฝีปากนี่นะคะไม่แห้งเป็นขุยนะคะมีกลิ่นหอมๆของกุหลาบ ดำตัดทอง luxury มากแต่ราคาปกตินะ ราคาไม่แพงนะ 1 แถม 1 นะ วันนี้ 1 แถม 1 นะฮะ แล้วก็แถมฟรีการ์ดผ้ายันต์ด้วยนะคุณผู้ชมนะฮะ อภิมหาเศรษฐีรวยตลอดชีวิตนะฮะ มีเครื่องหมาย infinity การเงินการงานความรักโชคลาภนะฮะ อ่ะใครสนใจสั่งซื้อได้เลย 090-254-5319 090-294-5319 หรือสแกน QR code ได้ด้วยเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อน เดี๋ยวช่วงหน้ามาอัปเดตข่าวบันเทิงกันต่อค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ